ต้อง ขออนุญาตท่านประธานในพิธีนะครับ ท่าน กิติพงษ์แก้วยอดทองนะครับวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ท่านวณิพงษ์มุนีน้อยนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านบรรจงศักดิ์ลอยชื่นนะครับสมาชิก สภาจังหวัดชุมพรเขต2อำเภอละแม ท่านดร.ศิลปชัย จันมีศรีนะครับปลัดอำเภอ รักษาการปลัดอาวุโสอำเภอละแมนะครับ กับผมนายนรินทร์ พันเจริญนะครับกำนันตำบลละแมประธานบริหารตลาดใต้เคี่ยมนะครับ ในนามของคณะทำงานจัดกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์นะครับณตลาดใต้เคี่ยมหมู่ที่1ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนะครับเป็นอย่างสูงที่ท่านได้ให้เกียรติ มาเป็นประธานในวันนี้นะครับด้วยจังหวัดชุมพรโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรร่วมกับภาคีเครือข่าย ได้กำหนดให้มีการจัด โครงการยกระดับการนำวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power 1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ ประจำปี 2567 จังหวัดชุมพรนะครับเพื่อสนับสนุนให้นโยบายรัฐบาล และกระทรวงวัฒนธรรมในการขับเคลื่อน1ครอบครัว1 Soft Power นะครับในพื้นที่2แห่ง 1อำเภอนะครับก็คืออำเภอละแมณ หลาดใต้เคี่ยม จัดกิจกรรมในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 และอำเภอละแม และอำเภอเมืองนะครับสวนอาภากรเกียรติวงศ์สวนสาธารณะเทศบาลเมือง ชุมพรในวันอาทิตย์ที่ 4 พ.ศ. 2567 นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อเปิดพื้นที่ สร้างสรรค์ในท้องถิ่นให้เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งจัดแสดงผลงาน แรงสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนแต่ละท้องถิ่นนะครับ 2 เพื่อให้พื้นที่สร้างสรรค์เป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ จัดแสดงผลงานและจำหน่ายผลิตภัณฑ์และบริการทางวัฒนธรรมนะครับ 3 เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการสร้าง สรรค์ลานวัฒนธรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ 4 เพื่อสร้าง ความภาคภูมิใจและตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นในเด็กเยาวชนและประชาชน การจัดโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือนะครับ ดังนี้นะครับงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับกิจกรรมภายในงานด้วยการสนับสนุนจาก คณะกรรมการบริหารตลาดใต้เคี่ยม สภาวัฒนธรรมอำเภอละแมนะครับ สภา สถานศึกษาและทุกหน่วยงานทุกองค์กร ที่ไม่สามารถเอ่ยนาม ได้นะครับ อยากจะเรียนท่านว่าวันนี้ หลายภาคีเครือข่ายนะครับที่ ได้มาช่วยกันจัดกิจกรรมที่ตลาดใต้เคี่ยม ในฐานะที่ผมเป็นประธานบริหารตลาดใต้เคี่ยมนะครับ ผมคิดว่าตลาดใต้เคี่ยมเป็นที่หนึ่งนะครับที่เราเอาวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของพี่น้องในลักษณะหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งของดีหนึ่งซุ้มร้านนะครับ แล้วก็เอาอัตลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นจุดเด่น และเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านนี้มา บูรณาการภายใต้การทำงาน 4 ตำบลนะครับ 47 หมู่บ้าน แล้วก็ทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วม ในฐานะที่เป็นประธานบริหารตลาดใต้เคี่ยมก่อนที่จะให้ท่านประธานได้กล่าวเปิดนั้นอยากจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งผมเชื่อว่ากิจกรรมวันนี้ ที่เราจะได้รักษาวัฒนธรรมไว้ และเป็นกิจกรรมที่ท่าน ได้เป็นวันมหามงคล อีกวันหนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญที่สุดท่านได้ทำบุญ วันนี้กิจกรรมที่นี่ เงินที่ใช้งบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ผมเชื่อว่า ถึงพี่น้องประชาชน เพราะตัวแทนที่มาจากแต่ละหมู่บ้านที่เป็นแม่ค้า ซึ่งทุกคน มาสร้างความดี มาสร้างวัฒนธรรมนะครับ มาสร้างกิจกรรมทุกวันอาทิตย์ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น เป็นตัวแทนจริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าเราตอนนี้ละแมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอละแมและก็จังหวัดชุมพร ถ้าส่วนที่ราชการ ที่ท่านได้มองเห็นตลาดใต้เคี่ยม และก็ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้ผมถือว่าท่านได้ช่วยแม่ค้า ช่วยพี่น้องในอำเภอละแมนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีหรือสิ่งดีๆ ตรงนี้ไว้ได้ถ้าทุกภาคส่วนไม่ได้มาร่วมไม้ร่วมมือที่จะช่วยกัน วันนี้ก็ถือโอกาสณ วันนี้ขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรและเจ้าหน้าที่ที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างยิ่งนะครับบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสม จึงขอเรียนท่านวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนะครับกล่าวเปิดกิจกรรม1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ณ ตลาดใต้เคี่ยมหมู่ที่1ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพรภายใต้โครงการยกระดับการนำวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power 1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ประจำปีงบประมาณ 2567 จังหวัดชุมพรขอกราบเรียนเชิญครับ
ตำบลละแมนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับเชิญนั่งก่อนกันนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้อำนวยการ โรงเรียน ท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอละแมนะครับ สภาวัฒนธรรมตำบลละแมนะครับ คณะครูนักเรียนผู้ประกอบการนะครับ พ่อค้าแม่ค้าและก็ผู้มาร่วม กิจกรรมในวันนี้ทุกท่านนะครับ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่จริงอยากมา ตลาดใต้เคี่ยม นานแล้ว ยังไม่มีโอกาส แต่ผมติดตามเพจติดตาม ช่องประชาสัมพันธ์ของ ตลาดใต้เคี่ยมอยู่ นะครับหลายช่องทาง แล้วก็ได้ เรียนรู้ข้อมูลศึกษาข้อมูลของที่นี่นะครับมาพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาส ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับทาง ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม นะครับท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนเรื่องของ Soft Power นะครับซึ่งทุกท่านน่าจะรู้จักดีกันตอนนี้นะครับ Soft Power ที่จริงถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือ คำว่ามันเป็นพลังละมุนเป็นอัตลักษณ์ความโดดเด่นของ ด้านวัฒนธรรมในสิ่งต่างๆไม่ว่าภูมิปัญญาด้านต่างๆครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายภาษา อาหารนะครับเครื่องนุ่งห่ม นะครับถือว่าเป็นเรื่องของ Soft Power ที่มีความเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถสร้างรายได้ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับ คนในประเทศคนในชุมชนนะครับซึ่งวันนี้ก็ ถือว่า ตลาดใต้เคี่ยมนะครับเป็น แห่งที่หนึ่งที่เราได้คัดเลือก นะครับจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ ถนนคนเดินนะครับผอน้อย ที่สถานีรถไฟที่จะเปิดวันที่ 4 มีวิธีเปิดวันที่ 4 เหมือนกัน ทางกระทรวงให้คัด2แห่งนะครับก็ถือว่าที่นี่ ตลาดใต้เคี่ยมมีความเป็นอัตลักษณ์โดดเด่นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชุมชน ให้ความร่วมมือกันสร้าง ลานสร้างตลาดขึ้นมา ทำให้เป็น ที่ สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนที่นี่ได้เป็นอย่างดีทราบว่าจัดทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติและก็ได้นำ งบประมาณนะครับอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถือว่าเป็นการมาสร้างขวัญกำลังใจให้กับทางพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลละแมตลาดใต้เคี่ยมนะครับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสามารถจะมา ร่วม นะครับบูรณาการกับท่านได้ในส่วนหนึ่งก็ถือว่า มีความภาคภูมิใจมาสร้างความ รู้สึก เป็นประโยชน์กับพื้นที่นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้มีความรู้สึกว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรกระทรวงวัฒนธรรม นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะจัดกิจกรรมสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทราบว่าที่นี่เคยเป็นตลาดต้องชมด้วยของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับก็ถือว่าเราได้มีการบูรณาการกันในทุกภาคส่วนของหน่วยงานนะครับ ช่วง ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนงานนี้ก็เข้ามาร่วมกับตลาดต้องชมของตลาดใต้เคี่ยมที่มีท่านกำนันนะครับเป็นผู้นำในวันนี้นะครับก็ ถือโอกาสนี้นะครับ ถือว่าเป็นนโยบายของกระทรวงวัฒนธรรมด้วย นะครับที่เราได้มา ร่วมงานกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในวันนี้รวมถึงทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้แทนในอำเภอท่านสจนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องเครือข่าย ทุกท่านนะครับทุกท่านมีความสำคัญในการที่จะขับเคลื่อน นะครับถ้า เราไม่ช่วยกันในการขับเคลื่อน ความมั่นคงความยั่งยืนของตลาดตรงนี้นะครับก็จะ อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้องส่วนราชการเครือข่ายต่างๆ ทุกภาคส่วนที่เราเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนถือว่าเป็นฟันเฟือง ที่ มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้น ทุกท่านจะต้องร่วมมือร่วมไม้กันนะครับต้องช่วยกันนะครับ ไม่ ให้ทางท่านกำนันทำอยู่คนเดียวหรือว่าทางท่านสจทางในอำเภอ นะครับทางพ่อแม่พี่น้อง แต่ทุกภาคส่วนคำว่าพลังบวรนะครับในการที่จะร่วมประสานบูรณาการในการขับเคลื่อน นะครับ ตลาดใต้เคี่ยมตรงนี้เพื่อให้ อยู่อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้กับทางพ่อแม่พี่น้องของชาวตำบลละแมนะครับเพราะนั้นวันนี้ก็ โอกาสขอบคุณทุกภาคส่วน นะครับที่ได้จัดกิจกรรม ในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะท่านกำนันตำบลละแมนะครับ คณะกรรมการบริหารตลาดใต้เคี่ยมนะครับถือว่ามีเป็นฟันเฟืองที่สำคัญนะครับ แล้วก็ผมในนามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพรนะครับ ในนามตัวแทนของสภาวัฒนธรรมอำเภอละแมด้วยสภาวัฒนธรรมตำบลละแมนะครับแล้วก็ สถานศึกษานะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอละแมคณะครูนะครับ บุคลากรนักเรียนนะครับแล้วก็ผู้มาร่วมงานวันนี้ทุกท่านนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมนะครับ ผมยังขอเปิดกิจกรรมนะครับ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์นะครับ ตลาดใต้เคี่ยมหมู่ที่1ตำบลละแมอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ภายใต้โครงการยกระดับ นะครับการนำวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power 1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จังหวัดชุมพรณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
นะครับชอบใจชุดนี้ก็ปรบมือได้เลยนะครับ จากชมรมนาฏศิลป์ โรงเรียนละแมวิทยานะครับ ชื่อชุดว่า วิถีชนคนทำเรียนนะครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำใช่ไหมครับตอนนี้ มันมีคลองไหมครับ
แต่บอกว่า
นี่นะครับ อะไรอะปั๊ม ที่บ้านเลยได้เลย
ห้าบาทว่า
บ้านก็อยู่ได้นะ
มันจะขึ้นขึ้นลงลง4 บาทว่า4 บาท 5 บาท มันไม่ได้ใจกัน แต่ว่ามันร้อนนะ
บาท50ต้องได้
แต่ว่า คุย คุยยาก คุยยาก ถ้าใครได้กินอ่ะ แกจากตัว แกหนักมัน ไม่ต้องจะไปให้จดเลยนู่นจดเลย คุยกับย่ากันนี่แต่ไม่ช่วยคุยอ่ะคุยอะไรนี่ ย่า
หลด นะครับตอนนี้เริ่มตัดลูกนะ <laughs> ตอนนี้ทุเรียนเริ่มตัดได้แล้ว นะครับโดยใช้อุปกรณ์กระสอบ อ้าวรับเสร็จเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เข่ง นะครับตอนนี้ลูกทุเรียน ลงเข่งเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ให้แน่ใจว่าตัดได้ไหมนะครับลองเคาะดูก่อน นะครับ ท่านสจบอกว่าเคาะได้นะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ผมลุ้น
ตอนนี้3 เดือนเนี่ย ว่ามันจะเริ่มโตแต่ว่ามันต้องมีลูกเลย เพราะฉะนั้นมันต้อง แต่ดอก ญาติว่าดอกได้ พอได้ยากที่มาดอกไม่ได้เนี่ย ที่ก็ไปเนี่ยอะไรไม่เข้าไม่ตกเปลี่ยนโน่น อาศัยธรรมชาติ อาศัยธรรมชาติอาศัยตกมันเนี่ยบอกอาศัยตกมันเนี่ย มันไม่ช่วยตกไม่ช่วยแต่นี่ผมยัดก็มัดไว้ มัดไว้มันห้าคู่เต็ม เพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองมันก็ พอเรียนมันห้าคู่ที่สองตรงเนี้ย ว่าคู่นี้ได้ร่มคู่นี้ไม่ได้ร่มก็เปลี่ยน ถึงจะมันถึงคนมันแต่ได้คนหมดเลย ไม่ได้ที่หยาอย่างไรครับ คนไม่ได้ ยางมันหมดแล้ว ก็อย่าว่าต้องเรียกเป็นการร้องนะ